กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ คุณผู้ชมคงได้รับความรู้ไปมากมายเลยใช่ไหมคะ ช่วงนี้เราจะไปฟังความคิดเห็นกันค่ะว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับที่นี่บ้างในช่วงนอกห้องลองเรียนค่ะ
ผมมาเรียนวิวัฒนาการของคอมพิวเตอร์แล้วตอนเรื่องของคอมพิวเตอร์แล้วก็มาตอนคอมพิวเตอร์ที่มีตอนนี้อะครับผมอยากให้ผู้ปกครองมาที่นี่ด้วยเพราะว่าผมได้เรียนรู้สิ่งที่คอมพิวเตอร์มีต่างๆแล้วก็ผมคิดว่าถ้าคนอื่นมาคนอื่นก็จะคิดว่าที่นี่เป็นที่สนุกเราจะได้เรียนรู้ของเยอะๆด้วยครับ
วันนี้ก็ได้ดูงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ผมได้เรียนรู้ งานคอมพิวเตอร์ตั้งแต่สมัยก่อนถึงปัจจุบันนี้ครับ แล้วผมก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆแล้วก็ จะคนอื่นที่อยากจะมาดูคอมพิวเตอร์มาที่นี่เยอะๆครับเพราะมันน่าสนใจมากครับ
วันนี้ก็ได้มาที่พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีนะคะสารสนเทศก็คือได้เรียนรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ว่าวิทยาการต่างๆ เป็นยังไงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อยากเชิญชวนให้มาที่นี่ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่ได้รับ การเรียนรู้ได้ประสบการณ์ที่มาที่นี่ค่ะ เพราะว่ามีสิ่งของที่ลองได้ แล้วก็ทำให้เราสามารถรู้ว่ามันทำยังไงค่ะ
Today I've learnt how computers how they started, how far technology's come since they first started, and my experience here has been really good and I've really enjoyed looking at everything.
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้คุณผู้ชมคงได้รับความรู้มากมายเกี่ยวกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ สัปดาห์หน้าจะมีอะไรน่าสนใจติดตามกันได้ใน Inside NSM ค่ะ สวัสดีค่ะ
เขาบอกว่าลูกคิดเนี่ยเกิดจากการที่ชาวจีนนะคะเขาออกไปล่าสัตว์แล้วเขาก็เอาสัตว์เนี่ยร้อยไปตามเชือกนะคะ เยอะมากเลยเขาก็เลยอยากจะนับให้มันง่ายกว่านั้น และการบันทึกที่เก่าแก่ที่สุดก็คือการบันทึกบนฟันแมมมอสค่ะ